เริ่มรู้สึกชอบเนี่ยก็ราวๆมัธยมปลายเพราะว่าเมื่อถึงเวลาวิชาเรียนที่อยากเรียนวิทยาศาสตร์เข้าห้องแลบก็จะตื่นเต้นอยากเข้าไปทำทุกทีนะคะ ตอนมัธยมปลายก็คือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบคำนวณรู้จักทุนพสวทได้ยังไงเพิ่นโรงเรียนสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุนะคะก็มีหนังสือมาจากสสวท ก็อาจารย์ประจำชั้น <laughs> ก็เอามาให้บอกว่าโอเคน่าจะไปลองสอบนะ ก็รู้จักตรงนั้นเลยค่ะไม่ได้รู้จักจากทีวีหรือจากอะไรเลยรู้จักจากอาจารย์ตัวเองตัดสินใจรับทุนพสวทนะคะเพราะคุณพ่อมีส่วนมาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีรายได้เยอะนะคะแล้วคุณพ่อเห็นว่าโอเคทุนนี้เนี่ยให้โอกาสเรียนจนถึงจบปริญญาเอกคุณพ่อก็เลยตัดสินใจว่าเราควรจะรับทุนหลังจากรับทุนพสวทนะคะก็ได้เข้าเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาฟิสิกส์ค่ะเมื่อเรียนจบปริญญาตรีนะคะพสวทก็มีให้สอบแข่งขันเพื่อที่จะไปเรียนต่อ ต่างประเทศในระดับโทเอกนะคะก็ได้สอบแล้วก็เลือกไปเรียนที่ประเทศแคนาดานะคะ University of Toronto นะคะก็เรียนทาง Condensed Matter Physics ก็คือฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับสสารที่ควบแน่นก็คือไม่ใช่แก๊สเข้าไปดูแลบตอนแรกก็นึกว่าจะทำการทดลองแต่ก็ปรากฏว่าก็ไปดูแล้วก็ดูจะไม่เหมาะกับตนเองเท่าไหร่ก็เคยเลือกเรียนทฤษฎีนะคะเกี่ยวกับเป็นสมบัติขนส่งทางไฟฟ้านะคะแล้วเป็นของรอยต่อระหว่างสสาร2ประเภทก็คือโลหะกับสารเรียกว่าตัวนำยิ่งยวดหลังจากเรียนจบที่ประเทศแคนาดานะคะก็กลับมาทำงานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะอยู่สาขาวิชาฟิสิกส์งานวิจัยที่ปัจจุบันนะคะคือศึกษาสมบัติขนส่งที่อยู่ในสสารนะคะเรามีสสารก้อนหนึ่งเราอยากจะรู้จักเขาว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเรารู้จักเขาดีเนี่ยเราก็จะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดตัวเองทำทฤษฎีก็จะมีส่วนเข้าไปคำนวณในเชิงปรากฏการณ์ขนส่งซึ่งปรากฏการณ์พวกนี้เราสามารถวัดในทางทดลองได้ทำให้เรารู้จักสสารไอ้ตัวนั้นดีขึ้นส่วนใหญ่ก็อาจจะสงสัยว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่สบายไหมอยู่สบายแน่นอนค่ะยังจำได้ตอนสมัยที่เลือกเข้ามาพสวทช่วงนั้นคนที่เป็นคำนวณก็อยากจะเป็นวิศวกรตอนนั้นก็เสียใจอยู่เหมือนกันที่ตัวเองไม่ได้เป็นวิศวกรแต่ว่าพอณปัจจุบันนี้นึกกลับไปก็ว่าถ้าไปเป็นวิศวกรก็คงจะเสียใจน่าดูเพราะว่าจริงๆพอเข้ามาก็หลงรัก กับการเป็นนักฟิสิกส์นะคะก็เป็นสิ่งที่ตัวเองก็มีความสุขกับมันมากเลยตอนนี้ค่ะรางวัลที่ได้รับนะคะก็มีที่ได้รางวัลนักวิจัยดีเด่นของสกว.ปี 2547 และอีกรางวัลหนึ่งนะคะที่ได้เมื่อปีพ.ศ. 2549 ก็คือรางวัลนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ขอขอบคุณโครงการพสวทเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมากได้มาอยู่ณจุดนี้ได้ทำงานที่ตัวเองรักมีส่วนช่วยนักศึกษารุ่นหลังๆให้มีความรักในทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะโครงการพสวทเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ ทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ